ตอนที่ สี่ เป็นการบันทึกรายการค้าวันที่ เจ็ด มกราคม ได้รับใบสั่งซื้อเลขที่ เจ็ดสองสอง จากบริษัทโบกาจำกัด นำมาทำใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า ขายสินค้า Push Up Bra จำนวน หนึ่ง ล็อต ล็อตละ สองหมื่นหกพัน บาท และ Strapless Bra จำนวน สาม ล็อต ล็อตละ สองหมื่นเก้าพัน บาท กลับมาที่ตัวโปรแกรมครับ ให้คลิกไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกที่ปุ่ม Workflow คลิกที่ใบสั่งขาย ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่บริษัท Word Underwear จำกัด และประจำการอยู่ที่สำนักงานใหญ่ครับ คลิกโอเคครับ คลิก เอฟ สาม เพิ่มครับ เล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่เราจะให้ระบบรันให้โดยอัตโนมัตินะครับ เลขที่อ้างอิง สองสอง เจ็ดสองสอง รายการค้าวันที่ ศูนย์ เจ็ด มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ลูกค้ารหัสให้คลิกจุดกด Enter ครับ ให้คลิกเลือก พี ศูนย์สาม บริษัทโบกาจำกัดครับ หลังจากนั้นให้มาคลิกที่ช่องว่าง T ครับ ให้ใส่เลขหนึ่ง นั่นก็คือสินค้าสำเร็จรูปนะครับ หลังจากนั้นตรงช่องรหัสให้คลิกจุดกด Enter ครับ ให้คลิกเลือก อี ศูนย์สาม ครับ Push Up Bra ครับ จำนวน หนึ่ง ล็อตครับ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับ โอเค ถูกต้องครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่สองครับ T ให้ใส่หมายเลขหนึ่งครับ รหัสให้จุดกด Enter ครับ ให้เลือก Strapless Bra ครับ อี ศูนย์สี่ ครับ จำนวน สาม ล็อตครับ คลิก Enter ครับ หลังจากนั้นให้กดโอเคครับ เมื่อเราได้ทำการบันทึกรายการเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้คลิก เอฟ สิบ บันทึกครับ หลังจากนั้นรายการก็จะถามเราว่าต้องการที่จะพิมพ์หรือไม่ ให้เราตอบ yes ครับ เราต้องการพิมพ์เพื่อที่จะนำ พี โอ ของลูกค้ามาทำเป็น Sale order นะครับ โอเคครับ อย่างนั้นให้กดพิมพ์ครับ นี่ครับก็คือรูปร่างหน้าตาของ Sale order ที่เราได้ทำการไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นให้คลิกออกครับ คลิก Escape ออกครับ คลิก Escape ออกครับ รายการวันที่ เจ็ด มกราคม เป็นการบันทึกบัญชีการนำ พี โอ ของลูกค้ามาทำเป็น Sale Sale Order ก็เป็นอันเสร็จครับ ขอบคุณมากครับ